สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกท่านคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel กันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการอัปเดตอาชีพ Warliege ที่ได้ทำการแนะนำการบิวไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับซึ่งผมนั้นนะครับก็ได้ทำการรีเซ็ตสกิลใหม่แล้วนะครับแล้วทำการอัพใหม่ ซึ่งก็จะได้นำมาแบ่งปันนะครับให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับเรามาดูไอเทมผูกชะตากันก่อนนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับก็รู้สึกว่าเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ผ่านคอนเทนต์ช่วงหลังๆได้ง่ายขึ้นเราก็จะมาดูอันแรกกันเลยนะครับจะเป็นออปชั่นหลายนัดนะครับอันนี้นะครับก็ใส่3ชิ้นไปเลยนะครับก็จะได้สกิล5แฉกมาจะทำ damage ได้เยอะขึ้นมากเลยนะครับก็ต้องขอแนะนำอันนี้เลยนะครับสำหรับอาชีพนี้ถือว่าดีที่สุดนะครับ และอันที่2นะครับขโมยชีวิต ก็คือดูด HP นั่นเองนะครับอันนี้ก็ใส่2ชิ้นไปก็สามารถดูดได้ 5% นะครับถ้าหากว่าเรามีอันนี้แล้วนะครับชีวิตจะดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับสามารถยืนบวกบอสได้อย่างสบายใจไม่ต้องวิ่งยิงอีกต่อไปนะครับ สำหรับอันที่3นะครับก็ขโมยพลังเวทนะครับอันนี้เราก็ใส่2ชิ้นนะครับก็จะดูดได้ 5% อันนี้ก็ดีต่อชีวิตเป็นอย่างมากนะครับแต่ถ้าเราเป็นสาย strength แล้วนะครับมานานั้นก็จะน้อยหน่อยนะครับ ขนาดเรามีดูดมานาแล้วบางจังหวะนั้นมานาก็อาจจะไม่พอในการดูดนะครับแต่ถ้ามีแล้วก็ถือว่าเล่นง่ายขึ้นนะครับ สำหรับในส่วนนี้คือเกราะหนักนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเทมของชุดประเภทเกราะหนักก็จะลดความเสียหายบวก10แล้วก็ต้านการกระแทกนะครับ 30% และส่วนอันต่อมาอันนี้นะครับก็เป็นสมาธิก็จะลด cooldown ของทักษะนะครับและเวลาชาร์จลงไปถ้าใส่2ชิ้นนะครับก็จะลดไป 50% ความเร็วในการชาร์จจะบวกอีก30นะครับอันนี้ถือว่าดีมากนะครับทำให้เราใช้สกิลได้บ่อยขึ้นและไวขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งเราใช้สกิลได้บ่อยมากเท่าไหร่นะครับ damage ยิ่งแรงขึ้นไปเท่านั้นนะครับเพราะเราจะสามารถกดใช้สกิลทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องมีนะครับก็จะถือว่าดีต่อชีวิตเป็นอย่างมากนะครับ และในส่วนอันสุดท้ายนั้นจะเป็นเกราะหนามนะครับอันนี้คือผมใส่เสริมเฉยๆนะครับก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนักนะครับเพราะว่าถ้าหากเรามีออฟที่ดีกว่านี้เราก็จะเปลี่ยนไปหาออฟที่ดีกว่านี้นะครับก็จะเป็นจำพวกล็อกเป้านะครับเสริมคิ damage คิอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ยังหาออฟที่ดีๆยังไม่ได้นะครับก็ใส่อันนี้ไปก่อนนะครับ ในอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของสวมใส่ของผมนะครับ ในส่วนบวกนั้นนะครับจะเป็นออฟดูดเลือดดูดมานา ส่วนเสื้อนั้นนะครับจะเป็นหลายนัดกับสมาธินะครับ และอาวุธนะครับก็มีแค่สมาธิอันเดียวนะครับ อีกออฟนั้นยังรีไม่ได้เลยนะครับ ก็ได้อะไรมาไม่รู้นะครับ ก็ใช้ไปก่อน ส่วนสร้อยนั้นนะครับก็เป็นดูดเลือดดูดมานา ในส่วนของแหวนนั้นยังใช้ออฟนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังหาอันที่ดีกว่านี้มาใส่แทนยังไม่ได้นะครับ ก็จะใช้เป็นเกาะหนาม2อัน ในส่วนรองเท้าก็จะเป็นหลายนัดนะครับ อันนี้ก็ใส่2อันไปเลย ของที่ผมสวมใส่นี้นะครับ ต้องขอบอกว่ายังไม่สุดนะครับ ยังเป็นแค่ของกากๆเท่านั้นนะครับ ในทุกวันนี้ก็ยังทำการฟาร์มหาของ แล้วก็จะเปลี่ยนอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ยังหาไม่ได้ ออฟดีๆนั้นนะครับ หายากมากเลยนะครับเกมนี้ ซึ่งบางทีนะครับเราได้ของมาดีๆเลยนะครับ แต่ออฟดันไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับ ก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ สำหรับของนั้นนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในตัวของผมนี้นะครับ ก็อัพเป็น STR ล้วนเลยนะครับ และในส่วนการจัดสกิลนั้นนะครับ ก็จะมีสกิลอันนี้มาแทนนะครับ สกิลอมตะชั่วเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งสกิลอันนี้ดีมากเลยนะครับ เราจะเป็นอมตะในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และจะไม่โดน damage นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการอัพสกิลกันดีกว่านะครับสำหรับสายนักรบนั้นนะครับ สกิลลีลารบตรงนี้เราอัพไป 4 เลยนะครับ และท่าสังหารอัพไป 3 นะครับ ออร่าลุกลานนะครับก็อัพไป 4 นะครับ และข้างรบนั้นก็อัพไป 4ส่วนของสาย Aegis นั้นนะครับ หมัดเฉียบขาดนะครับอัพไป 4 ออร่าการอุทิศนะครับก็อัพไป 4 ยืนหยัดนะครับอัพไป 3 และอันนี้นะครับสำคัญนะครับไม่โอนเอ็นนะครับอัพไป 1 สำหรับสกิลนี้นะครับดีมากเลยนะครับ จะเข้าสู่สภาวะไร้เทียมทานชั่วครู่นะครับ ระยะเวลาเพิ่มขึ้นตามแน่วแน่ ถ้าเราสังเกตนะครับจะเห็นว่าการเลื่อนของสกิลจาก 1 ไป 2 นั้นนะครับ จะลดแค่ cooldown ของสกิลเท่านั้น กับการใช้พลังเวทนะครับ แต่ระยะเวลาของสกิลนั้นยังคงเดิมนะครับ อยู่ที่ 2 ถึง 7 วินาที ดังนั้นนะครับ ผมก็จะอัพไปแค่ 1 แค่นั้นพอนะครับ และในส่วน cooldown ที่มากนั้นนะครับ เราก็ไปใส่ออฟลด cooldown แทนก็ได้นะครับ ส่วนระยะเวลาของสกิลนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับค่าแน่วแน่เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวในอันนี้นะครับเราจะไปพูดอีกทีในท้ายคลิปนะครับ และสาย Wallet นะครับ กองทัพหนึ่งบุรุษตรงนี้ก็อัพไป 4 โล่กระเด้งนะครับก็อัพไป 4 กู่ร้องนะครับอัพไป 1 อำนาจใหญ่ยิ่งนะครับอัพไป 3 และตอกย้ำนะครับก็อัพไป 4 สกิลทั้งหมดนะครับมันจะครบ 100 point พอดีนะครับ และเมื่อเรานั้นนะครับเลเวล 50 แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถเก็บเลเวลได้อยู่นะครับ โดยที่เลเวลหลังจาก 50 ไปแล้ว เราจะนำมาอัพในส่วนนี้นะครับ อันแรกนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ ส่วนอันตรงกลางก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตี ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็จะเพิ่มการลด cooldown ของทักษะนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็ได้อัพแข็งแกร่งไปแล้วนะครับ ก็กะว่าจะอัพให้เต็มเลยนะครับ พอเต็มเสร็จแล้วก็จะไปอัพการลด cooldown ต่อนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตออฟของสวมใส่นะครับ และการอัพ skill ที่ได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ และได้ทำการบิวนะครับให้ดีขึ้น ซึ่งเราจะได้สู้มอนนะครับในช่วงหลังๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ skill กับหุ่นไล่กาดูนะครับว่า skill นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนต่อสู้นะครับเราก็ทำการ buff skill การต่อสู้ให้เรียบร้อยนะครับ พอทำการ buff เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด skill เพิ่มพลังนะครับให้ตัวเราใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะได้ตีแรงๆขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการปาโล่ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าการใช้ skill นั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ในการที่เรามีดูดเลือดดูด mana นั้นนะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้น คือที่สำคัญในการต่อสู้กับบอสนะครับ เราสามารถยืนชนบอสได้นะครับสำหรับเทคนิคนะครับในการที่ต่อสู้กับบอสนะครับ เมื่อเรากด skill เพิ่มพลังโจมตีนะครับทำให้ตัวเราโตขึ้นแล้วนะครับ เราก็กด skill อมตะต่อได้เลยนะครับ ก็จะทำให้เราเป็นอมตะแล้วกดปาโล่ไปรัวๆเลยนะครับ จะทำให้เราโจมตีบอสนะครับ โดยที่เราไม่โดนโจมตีกลับนะครับ skill นั้นก็ง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ ลองนำไปเล่นกันดูนะครับ ในการเคลียร์มอนเคลียร์ด่านก็ไวมากนะครับ เพราะเป็นการปาโล่แล้วชิ่งไปชิ่งมานะครับ มอนยิ่งเยอะนะครับ ยิ่งชิ่งเยอะนะครับ ก็ตายง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมพาไปดูด่านวาคารี่กันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับของผมอยู่ที่ชั้น 35 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ได้จากวาคารี่นะครับ ก็จะได้มา 3 อันแล้วนะครับ ก็คือเราต้องทำการฆ่าวาไคลี่นะครับครบ 3 ครั้ง แล้วเราก็จะสามารถเปิดใช้ skill ได้ 3 ช่องเลยนะครับ เราก็จะสามารถเลือก skill ที่เราต้องการใช้นะครับลงไปในช่องได้ อย่างของผมนะครับก็เลือกเป็นปาโล่นะครับ แล้วมีแมงมุมพิษนะครับออกมาโจมตี หรือนะครับจะเป็น skill เพิ่มพลังอันนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยลูกศรครับโจมตีไปด้วยนะครับ หรืออันสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นอมตะนะครับ พอเรากดโล่อมตะแล้วจะสร้างยักษ์น้ำแข็งครับ สำหรับ skill ของวาเคลี่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการลง dungeon นะครับก็จะเป็น dungeon ของวาคารีนะครับ สำหรับอาชีพวอลเล็ตสายปาโล่นั้นนะครับ การทำ damage นั้นจะเป็นการปาโล่ออกไปนะครับและโล่ที่ปาออกไปนั้นจะทำการชิ่งไปชิ่งมาบนตัวศัตรูหรือวัตถุต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงนะครับซึ่งสิ่งต่างๆนะครับที่โดนโล่กระทบไปกระทบมานะครับจะเกิดเป็น damage ขึ้นนะครับยิ่งกระทบหลายครั้งยิ่ง damage แรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและจะสังเกตเห็นว่านะครับเมื่อเราปาโล่ออกไปนะครับตัวเราจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเพราะการปาโล่ออกไปนั้นเราจะได้รับแน่วแน่ด้วยนะครับแน่วแน่นี้นะครับจะทำให้เราขยายตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะครับสำหรับแน่วแน่นี้นะครับก็จะมีความสำคัญต่ออาชีพนี้นะครับก็คือการที่เราจะเป็นอมตะได้นะครับขึ้นอยู่กับค่าแน่วแน่นั้นนะครับยิ่งเรามีค่าแน่วแน่เยอะนะครับก็คือตัวใหญ่ แบบสุดๆเลยนะครับก็จะได้อมตะนานขึ้นนะครับและแน่วแน่นี้นะครับนำไปใช้ในการฟื้นฟูเลือดนะครับกับมานาได้ด้วยนะครับโดยจะมี skill ของ Wallet skill หนึ่งนะครับที่สามารถกดแล้วเพิ่มเลือดและเพิ่มมานาได้ทั้ง2อย่างพร้อมกันนะครับโดยคิดจากค่าแน่วแน่ที่เรามีนะครับ ในการเคลียร์ด่านเคลียร์ dungeon นั้นนะครับก็ไวมากเลยนะครับเพราะว่ามอนยิ่งเยอะนะครับยิ่งมีการชิ่งมากขึ้นนะครับ และการที่เรามีดูดเลือดนะครับดูดมานานั้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เลือดแทบจะไม่ลดเลยนะครับก็ทำการวิ่งชนเดินชนได้อย่างสบายใจนะครับ และส่วนในการเวลาเจอบอสนั้นนะครับก็ไม่ยากนะครับ buff skill ให้เรียบร้อยนะครับแล้วทำการกดตัวใหญ่แล้วก็เข้าไปบวกเลยนะครับก็กดปาโล่ไปรัวๆนะครับ จะเห็นว่ายิ่งเราตัวใหญ่ขึ้นนะครับ damage เราจะแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับก็เป็นการ buff เพิ่มพลังให้เรานะครับ ซึ่งในช่วงที่เราตัวใหญ่นี้แสดงว่าเราแน่วแน่เต็มแล้วนะครับเราก็จะสามารถกดอมตะได้อมตะนั้นก็จะนานขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเล่นได้ไม่ยากนะครับแล้วก็เล่นมันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับคือสายฟรีนะครับไม่ได้เติมนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังไงนะครับฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ